ภาษาไทยเกรดหกนะคะ Today นะคะ we are learning ใน topic การพูดนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ Teacher มี five vocabulary for today นะคะคำแรกค่ะ manners manners มารยาทนะคะคำที่สอง clear clear ชัดเจนคำที่สาม prepare prepare การเตรียมนะคะคำที่สี่ intent intent ตั้งใจและสุดท้าย person person บุคคลนะคะ การพูดนะคะเป็นการสื่อสารที่มีความสำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของทุกคน แต่ละคนสามารถพัฒนาการพูดให้ดีนะคะ ได้ยิ่งขึ้นด้วยการฝึกฝนตามหลักเกณฑ์และก็วิธีการที่ถูกต้อง การพูดอย่างไม่เป็นทางการนะคะ ก็คือการพูดคุยสนทนากับญาติพี่น้องในชีวิตประจำวัน แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ แล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่เพื่อนนะคะ มาดูการพูดอย่างเป็นทางการอีกอย่างหนึ่งคือการอภิปราย การบรรยาย การพูดสุนทรพจน์ เป็นการพูดในที่ประชุมตามโอกาสต่างๆ ซึ่งมีแบบแผนและผู้พูดจะต้องมีการเตรียมการพูดอ่ะการพูดออกเสียงคำให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนจะต้องพูดคำที่ใช้คำควบกล้ำรอเรือลอลิงนะคะให้ชัดเจน พูดคำครบทุกพยางค์และไม่พูดอักษรย่อที่ผู้ฟังไม่เข้าใจนะคะ พูดให้เหมาะกับกาลเทศะกับบุคคล ผู้พูดต้องพิจารณาเรื่องที่จะพูดนั้นว่าพูดกับใคร ที่ใดโอกาสใดและควรเลือกที่ใช้คำพูดอะไรให้เหมาะสม มาดูซิว่าการพูดให้เหมาะกับกาลเทศะ เช่น พูดกับเพื่อนสนิทกับบุคคลอื่น แล้วก็พูดอย่างเป็นทางการที่เชื่อยกตัวอย่างมานะคะ อย่างเช่นถ้าพูดกับเพื่อนสนิทก็คือการดาไปออกลูกที่โรงพยาบาล พูดกับบุคคลอื่นก็คือการดาไปคลอดลูกที่โรงพยาบาล และพูดอย่างเป็นทางการก็คือคุณการดาไปคลอดบุตรที่โรงพยาบาล อันนี้เป็นการพูดสามระดับนะคะ มาดูลำดับความคิดในการพูดนะคะ ผู้พูดจะต้องรู้จักลำดับความคิดและขั้นตอนของเรื่องที่จะพูด โดยที่จัดเรียงเนื้อหาหรือข้อความตามลำดับความสำคัญ ว่าควรกล่าวสิ่งใดก่อนหลัง และไม่จำเป็นต้องวกวนสับสน และการควรจะเน้นความสำคัญในการพูดว่าตอนใดนะคะ ควรจะเร้าใจความสนใจของผู้ฟัง การพูดเกี่ยวกับข่าวหรือเหตุการณ์นะคะจะต้องมีการลำดับความคิดและขั้นตอนของเรื่องที่จะพูดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ไหน เกิดเมื่อไหร่นะคะเกิดอย่างไรเกิดเพราะเหตุใดและมีความคิดเห็น เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะพูดนั้นอย่างไร มาดูข้อควรปฏิบัติในการพูดนะคะข้อแรกเลยจะต้องมีความรู้ความเชื่อมั่นในตนเองสองพูดจาสุภาพเสียงพูดให้เป็นไปตามธรรมชาติในเรื่องที่จะพูดไม่พูดหรือท่องอ่านหนังสือนะคะพูดให้ชัดเจนให้ได้ยินทั่วใช้น้ำเสียงนุ่มนวลไม่ตะโกน ถ้ายืนนะคะควรจะยืนด้วยความสง่าผ่าเผยหรือถ้าเป็นการนั่งก็ต้องนั่งด้วยความสง่าผ่าเผยหลังตรงนะคะไม่ประหม่าไม่ล้วงไม่แคะแกะเกา สิ่งใดๆนะคะในขณะที่พูด รอจังหวะในการพูดไม่พูดสอดแทรกในขณะที่ผู้อื่นกำลังพูดและยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รู้จักใช้คำขอโทษเมื่อเกิดข้อผิดพลาดนะคะและขอบคุณเมื่อได้รับคำชมเชย ไม่พูดส่อเสียดนะคะหรือทับถมหรือนินทาว่าร้ายผู้อื่น อ่ะอันนี้ก็เป็นนะคะตัวอย่างเกี่ยวกับการพูดที่เชอร์นำมา ให้เด็กๆนะคะได้ ฟังก่อน ทีนี้จะเป็นคนแรกที่เชอร์จะเรียกชื่อนะคะ เป็น อ่ะหกทับ คุณ พลอยใสก่อนเลยค่ะ
ค่ะ พี่เชื่อค่ะพูดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเริ่มเลยค่ะชื่อก่อนชื่อนามสกุลก่อนแล้วก็เข้าเรื่องที่เราจะพูดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิญญามาศ บัตรสม ชื่อเล่นชื่อพลอยใส อยู่ชั้นป หกทับสองค่ะ พี่ชายคะพูดสำนวนสุภาษิตเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะสำนวนสุภาษิตชื่อว่าอะไรแล้วก็มันหมายถึงอะไรค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ กลับเนื้อกลับตัว แปลว่า เลิกทำความชั่ว แล้วกลับมาปฏิบัติตัวดี เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะเห็นได้ใช่ไหมคนต่อไปค่ะ พอถึงตอนพูดปุ๊บเพื่อนๆออกจากห้องเลยนะคะ หกทับหนึ่งคุณข้าวเล็กค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงโสภร ศิวิไล ชื่อเล่นชื่อต้นข้าว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง แจ้งสี่เบี้ย หมายถึง การพูดชี้แจงหรืออธิบายอย่างละเอียดถี่ถ้วน สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันคือ เวลาเราพูดหรืออธิบายอะไรบางอย่าง เราควรพูดให้ละเอียดหรือถี่ถ้วนค่ะ
โอเคค่ะ thank you คุณไทยแลนด์ คุณไทยแลนด์อยู่ไหมคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัฐไทยพันเวียง ชื่อเล่นชื่อไทยแลนด์ อยู่ชั้นป หกทับหนึ่งครับ ปากเป็นเอกเลขเป็นโท หมายถึงการพูดจากสำคัญกว่าการพูดจาสำคัญสำคัญกว่าวิชาหนังสือ
อ่า โอเค ต่อไป six slash two คุณปุ้มปุ้ย
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเพชราภรณ์ ราศี
ฮัลโหล คุณปุ้มปุ้ยต่อเลยค่ะลูก
ชื่อเล่นชื่อปุ้มปุ้ย อยู่ชั้นป หกทับสอง รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง หมายถึง ทำไม่ดีหรือทำผิดแล้วไม่รับผิด กลับโทษผู้อื่น
โอเคค่ะ ต่อไป six slash one คุณพิงกี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงลุงรัตดา บัญคีรี อยู่ชั้นประถมปีศึกษาที่หกค่ะ มีหน้ามีตา หมายถึง มีคนนับถือ มีเกียรติ ได้รับความยกย่องค่ะ
อ่า โอเค คนต่อไปนะคะ คุณข้าวสวย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธนภัส สินธุสะอาด ชื่อเล่นชื่อข้าวสวย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง เอาน้ำเย็นเข้าลูบ หมายถึง ใช้คำพูดอ่อนหวาน หว่านล้อม
อ่า โอเค ต่อไป คุณไอติม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงฉัตรชนก นุนทการ ชื่อเล่นชื่อไอจีมาจากประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง ตัดหางปล่อยวัด หมายถึงตัดขาดไม่เกี่ยวข้องค่ะ
อ่าโอเค คุณจุ๊บจิ๊บค่ะ six slash two
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัชชา สินีสิริบัว เลขที่ หน้า การทำดีเพียงผิวเผิน ทำดีเพื่อเอาหน้า หรือทำให้จบจบไปทั้งที่งานยังไม่เสร็จเรียบร้อยค่ะ
โอเคค่ะ คุณป้อง คุณป้องอยู่ไหมคะ คุณปลา
ครับสวัสดีครับ
อ่าคุณป้องพูดเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อน้องครับ สวัสดีครับ ชื่อน้องครับดีซีชื่อเล่นชื่อก้อง อยู่ชั้นประถมปีที่หกทับหนึ่ง ถอยหลังเข้าคลอง ไม่มีความ ไม่มีความพัฒนา
อ่าโอเคค่ะ คุณอะตอมค่ะ six slash two คุณอะตอมอยู่ไหมคะ อ่า คุณอะตอมหาย อ่าต่อไปคุณสายป่านค่ะ สายป่านอยู่ไหมคะ อ่าเงียบ คนต่อไปคุณ อี คิว ค่ะ อี คิว six slash one เงียบ คุณแคทค่ะ six slash one
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐธิดา เพ็งผาย ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง คนละไม้คนละมือ หมายถึง ต่างคนต่างช่วยกันทำ ทำด้วยความสามัคคีกัน อย่างตั้งใจช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทำงานเพื่อผลสำเร็จ ขอบคุณค่ะ
อ่าคนต่อไปนะคะ คุณปราบ
จับปลาสองมือ เอ๊ย นวพันธ์ ลีศรี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เลขที่แปด จับปลาสองมือ หมายความว่าจะเอาให้ได้ทั้งสองอย่าง
โอเค คนต่อไปคุณมิกค่ะ six slash two
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปชยพล ขำชาลี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองครับ ชื่อเล่นชื่อมิกครับ จับปลาสองมือ ทำกิจที่อยากมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน จึงผิดพลาดหรือไม่ได้ดีเท่าที่ควร
กรี๊ด
อ่าโอเค คุณสายป่านมาหรือยังคะ คุณอะตอม ชื่อเหมือนเห็นชื่ออยู่ในนี้ แต่ไม่อยู่ใช่ไหมคะ สายป่านคุณอะตอมหกทับสองมีใครยังไม่ได้พูดไหมคะหกทับหนึ่งคุณอีคิวพร้อมหรือยัง
หนูค่ะ teacher
ใครคะ อ๋อ คุณโบนัส อ่ะ คุณโบนัสเริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธินี หนุ่มเนตร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง อยู่เลขที่หนึ่งค่ะ ปากว่าตาขยิบ พูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่ง ปากกับใจไม่ตรงกันค่ะ
โอเค ครบแล้วใช่ไหมคะ มีใครที่ยังไม่ได้พูดแล้วต้องการพูดอีกไหม คนที่เชื่อเรียกชื่อแล้วไม่พูดแสดงว่าไม่ได้เตรียมเนื้อหามาหรือว่ายังไงคะ
กดผิดแล้วกดออกค่ะ
อ๋อ คุณอะตอม คุณอะตอมพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิชญาภา บุญจันทร์ศรี ชื่อเล่นชื่ออะตอม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง